สบายดีเจ้า แม่ก้อยน้องเอมิลี่สาวลาวในต่างแดนเจ้า มื้อนี้สิพาลูกสาวไปซื้อของ แล้วก็สิไปโพสต์ออฟฟิศ แล้วก็สิไปอันร้านหนังสือ
Library.
แล้วก็สิไปห้องสมุดหนังสือ
W. Smith
เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกของประเทศอังกฤษที่ว่าเปิดล็อกดาวน์เปิด
Toys.
ร้านทุกอย่างแบบนี้ก็คืออันว่ายน้ำหรือว่าร้านอาหารหรืออีหยังก็เปิดไปซี้แต่ว่าร้านอาหารจะนั่งกินอยู่ข้างนอกได้แต่ว่าเข้าไปกินข้างในบ่ได้เนาะ ถ้าเป็นแบบว่าร้านหนังสือหรือว่าเป็นห้องสมุดแบบซี้นะเขาก็สิให้เราเข้าไปแต่ว่าก็ต้องปิดปากคือเก่าเพราะว่ามื้อนี้ลูกข้อยดีใจหลายเพราะว่าเราสิได้ไปเบิ่งหนังสืออยู่ห้องสมุดเนาะเพราะว่าทุกๆครั้งข้อยก็ถ้าสมมุติว่ามันเปิดไปซี้นะข้อยก็สิพาลูกไปทุกครั้งหั้นแหละเพราะว่าลูกข้อยมักนั่งอ่านมักนั่งเบิ่งสมุดอยู่ในห้องหนังสือหั้นนะเพราะว่ามันหลายอย่างว่าซี้นะไปเบิ่งกันเลยเนาะว่า เปิดครั้งแรกของร้านแบบซี้นะสิเป็นแบบใดสิคึกคืนบ่ จากล็อกดาวน์มานานเพิ่นบอกว่า
Shops are open today.
เพิ่นดีใจเพิ่นบอกว่า อันอีหยังก็เปิดแล้วว่าซั่นห้างอิหยังก็เปิดแล้วแปลว่าของเล่นของหยังเขาก็เปิดหมดแล้วว่าซั่น เพิ่นดีใจเบิ่ง อันนี้ด้านนี้ก็จะเป็นโรงเรียนของสำหรับของเด็กน้อยม.1 ม.2หั้นนะ และกันตอนนี้กำลังย่างไปเจ้า ลูกข้อยแบบดีใจอีหลีมื้อนี้ฮะคือแบบร้านหนังสืออีหยังที่เรามักเคยไปเนาะที่ผ่านมาสินะ มันก็เปิดสินะเราแล้วมีความสุข <laughs> เอมิลี่ลูก happy บ่ลูก
โดย
<laughs> ไปยัง หนาวขนาดถึงว่าจะมีแดดได้มื้อนี้นะแต่ว่าหนาวหนาว พูนแล่นไปแล้ว บรรยากาศก็หนาวหนาว เฮือนซ่านเนี่ยอันนี้เพราะว่าแถบนี้ก็หน้าไกล ถนนหนทางก็สะอาดอยู่จุกเจ้าก็จะมีรถมาทำความสะอาด ถนนอยู่พี่เขาใส่รถทำความสะอาดเด้ ไปเบิ่งเลยเนาะว่า ไปส่งของก่อนบัดนี้ ประเทศอังกฤษนี่ค่อยมักหยังฮู้บ่ค่อยมักดอกไม้อันนี้แหละงามงามงามอีหลีท่าเจ้าแบบโอ๊ยบ่อยาก เว้าเลยว่าความงามแบบว่าเอาง่ายคือแบบใบไม้ใบหยังมันบ่ขึ้นแต่ว่าดอกไม้อะยี่ห้อเนี้ย <laughs> รุ่นนี้จะขึ้นก่อน อันนี้ใกล้จะฮอดเท้าที่ค่อยย่างมาแล้วอันนี้เบิ่งต้นไม้นะเจ้างามหลายคลองน้ำฝนบ่ตกเด้มื้อนี้ น้ำก็เลยแห้งลงอันนี้คลองน้ำอันนี้ทะลุไปถึงฮอดเฮือนค่อยเลยได้คลองน้ำตัวนี้ค่ะ เบิ่งต้นไม้เนี่ย ฮอดไปรษณีย์แล้วตอนนี้รอคิวคนบ่หลาย ຫ້ອງໜັງສືໃກ້ກັບໝ່ອງອັນສະຖານີບັສ ສະຖານີລົດເມຊີ້ນະ. ອັນນັ້ນຄືອັນສະໝຸດຫ້ອງໜັງສື. ກຳລັງຊິພາລູກຍ່າງເຂົ້າໄປ ເພາະວ່າໝ່ອງນີ້ມັນຈະໃກ້ສະຖານີລົດບັສ. ຫ້ອງໜັງສືທາງນີ້ນະ ເຂົາກໍເລີ່ມເປີດ ແປວ່າລົດເມກໍເລີ່ມມີແລ່ນແລ້ວ ເປີດແລ້ວ. ເພິ່ນດີໃຈຫຼາຍ ຫ້ອງໜັງສືເປີດແລ້ວ. ເບິ່ງ ຍ່າງໄປຍ່າງມາ ແນມເບິ່ງວ່າຊິເປັນແບບໃດ. ທຸກຢ່າງປ່ຽນເບິດເຈົ້າເອີຍ ບໍ່ຄືເກົ່າ. ນີ້ ຫ້ອງໜັງສືກໍໃຫຍ່ເດ້ ມີຊັ້ນເທິງນຳໃດ ມີຊັ້ນລຸ່ມ ມີຫຼາຍຫ້ອງ. ຕອນນີ້ອອກມາຈາກອັນໝ່ອງອັນຮ້ານໜັງສືແລ້ວ ຫ້ອງໜັງສືແລ້ວ. ເບິ່ງໜ້າງາມຫຼາຍເຈົ້າ ເຂົາປູກດອກໄມ້ເປັນໂຮມແບບນີ້. ຕອນນີ້ຮ້ານທຸກຢ່າງເປີດໄປແລ້ວ. ມາມື້ນັ້ນແມ່ນບໍ່ ທີ່ຂ້ອຍມາມື້ນັ້ນນະ ບໍ່ມີຄົນ. ມື້ນີ້ຮ້ານເປີດເບິດ ກໍມີຄົນຍ່າງຫຼາຍຢູ່. ຮ້ານເສື້ອຜ້າກໍເປີດແລ້ວ ທຸກຢ່າງເປີດເບິດແລ້ວ. ຄົນກໍເລີ່ມຫຼາຍຢູ່ເດ້ ແຕ່ບໍ່ເຖິງກັບຫຼາຍຫຼາຍເນາະ ມື້ແລກ. ບັນຍາກາດກໍຖືວ່າບໍ່ແມ່ນບ້ານຮ້າງແລ້ວ ຕອນນີ້ມີຄົນ. ອັນນີ້ກະທາວທີ່ເມືອງຂ້ອຍຢູ່ເດີ ອັນນີ້ເດີ ກໍມີຄົນຫຼາຍເດ້ ມີຄົນນັ່ງ ແລ້ວກໍມີຄົນແອມ. ນີ້ ຊອບທຸກຢ່າງເປີດເບິດແລ້ວ ແລ້ວກໍມີຄົນມາຮ້ອງເພງ. ໝ່ອງນີ້ຈະເປັນໝ່ອງສຳລັບນັ່ງພັກຫຼິ້ນໄປຊີ້ນະເດ້. ມີຄົນມາຮ້ອງເພງ ລູກຂ້ອຍຊິຍ່າງພຸ້ນແຫຼະ. ເຂົາແຮັບປີ້ມື້ນີ້ ເປີດຮ້ານທຸກຢ່າງມື້ນີ້ມື້ແລກ. ອອກຈາກໝ່ອງຊັອບປິງ ຮ້ານໜັງສື ແລ້ວກະຫ້ອງສະໝຸດລຽບຮ້ອຍ ກໍພາລູກມາຕໍ່ທີ່ພາກ ທີ່ສະໜາມເດັກຫຼິ້ນຄືເກົ່າ. ເບິ່ງເດັກຫຼາຍໆ ທ່າເຈົ້າມື້ນີ້ຮະ ເບິ່ງລູກສາວຂ້ອຍ <laughs> ເດັກຫຼາຍຂະໜາດນີ້. ແນວໃດເຮັດໃຫ້ລູກມີຄວາມສຸກກໍໄປ. ອັນນີ້ໄກຈາກເຮືອນຂ້ອຍຫຼາຍ ຍ່າງມາຈາກເຮືອນກໍປະມານ 2 ກິໂລພຸ້ນເດ້ ມາຮອດນີ້ຫະ ໄກຂະໜາດ ພັກໝ່ອງນີ້ ສະໜາມເດັກຫຼິ້ນໝ່ອງນີ້ໄກຂະໜາດ ເພາະວ່າແຕ່ກ່ອນຂ້ອຍກໍຈະຢູ່ໄກໆແຖວບ້ານເນາະ ແຕ່ນີ້ຍ່າງມາໄກ <laughs> ນາງຢາກມາພີ້. ຂອງຫຼິ້ນກໍຫຼາຍຢູ່ເດ້ ມັນຈະໃຫຍ່ຢູ່.
<laughs> ขึ้นได้แต่ลงบ่ได้เอินหาแม่แล้ว <laughs> Take your left up. เอาขึ้นไป เอาเฮ็ดได้บ่ <laughs>
Do it now!
เอาอีกแล้ว <laughs> ลงมาเลยลูกลงมา ลงมา ลงมาเลย <laughs> เพิ่นยานน้ำแต่อยากลิ้น ลงมา <laughs> Yes. บ้านค่อยจะเอิ้นไปว่า โอลงซาอีตาตุกตึมไทยเมืองหลุมเขาได้กินแก้มไทยเมืองแจ้งเขาได้เคี่ยวมาก็นะบ้านค่อยกับแม่ค่อยจะมักอันลงเพลงแบบนี้ให้ฟังตอนยังน้อย
This is how you stop.
โอ้
No way. Trying to get down.
เจ้าเฮ็ดหยัง เอาสิลงได้บ่นี้เอาลงมา ลงมา เออ ปิ้นข้ามมาสละลงทางหลัง นี่แหละ แบบนี้แหละ <laughs> ตอนนี้เนาะค่อยกำลังชิย่างกับเฮือน มื้อนี้ก็พาลูกไปที่ไปรษณีย์แล้วก็ไปห้องสมุดแล้วก็ไปซื้อหนังสือหลายๆอย่างไปมุ่งนั้นมุ่งนี้หลายๆอย่างแล้วก็พาลูกไปลิ้นสนามเด็กลิ้นเนาะและตอนนี้ก็สิ พาเมื่อเฮือนแล้วก็ ก่อนสิเมื่อฮอดเฮือนก็มาแวะคลองน้ำก่อนเพราะมันไกลเฮือนค่อยค่อยก็เลยพาเจ้ามาเบิ่งด้านหลังค่อยนี่เป็นขี้ดินทราย เบิ่งลูกสาวเขาเฮ็ดหยังน้อลูกเฮ็ดหยัง <laughs> เป็นวิน เป็นวินเพราะว่ามันเป็นวินไปลิ้นอันม่องสนามเด็กลิ้นแล้วไปขี่ซิงซานะเพิ่นเลยเป็นวิน <laughs> นี่แหละสุเจ้าเอ้ยค่อยก็อยู่บ้านนอกบ่ได้อยู่ในเมืองเด้ อันแบบว่าก็เนาะนี่แหละอยู่ต่างแดนก็เป็นบัญชีละหนาวก็หนาวเด้อเจ้าเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ส่งแม่ลูกเฮานี่เด้อ แล้วก็ ติส้มได้มีหยังก็ติส้มก้อยได้ก้อยพยายามปรับตัวเนาะ ขอบใจได้เด้อแล้วก็ ฝากติดตามช่อง YouTube Emily UK
Subscribe.
แม่ก้อยในต่างแดนแล้วก็ฝากติดตามช่อง Facebook น้องเอมิลี่อังกฤษแฟนเพจนี่เด้อเจ้าเด้อ ขอบใจหลายสบายดี
Subscribe.
บ๊ายบายเอา say hello everyone งามบรรยากาศดีค่อยมากไปสิเลยเอาบอดไหม
Subscribe button is right there. Do you see it?
<laughs>
It's right there.
ลูก สาวค่อย
So click it right now.
หอมแก้มมาเนี่ย
Mwah.
มาหอมแก้ม
Mwah. Mwah. <laughs>
บาย
Bye.